สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วตามคำเรียกร้อง วันนี้เรามาทำไก่อบปี๊บ ทำตามเขา เห็นเขาทำแล้ว ไม่รู้ว่าจะเหมือนของเขาเปล่า นี่ไก่ที่เราหมักไปแล้ว มาดูมาดูน้องมาดู อืม มามาดูเลยวิธี ตั้งไฟ ลวกไหมวะ เอาก่อน ลงไหม คุณผู้ชมครับมาดูสามสิบนาทีผ่านไป เพื่อนดูนะ ติดอะไรวะ คว่ำไหมวะ โอ้ย
ความไหมความไหม โอ้โห
โอ้ เริ่มเหลืองแล้วเริ่มเหลืองแล้ว ใกล้แล้วใกล้แล้ว
สวยมากๆ
ใกล้แล้ว เดี๋ยวเติมน้ำ
เติมน้ำลงไปนะคะ แล้วตอนนี้ อันนี้ก็
เดี๋ยวต่อไปก็ปิดอีกอีก เดี๋ยวสามสิบนาทีมาเจอกันใหม่ เราจะเปิดไปดูเรื่อยๆมาเรามาดู หลังจากที่รอคอยกันนาน ดูคุณผู้ชมเป็นไงเป็นไงมาดู ดูดิ
มืดแล้ว
ติดติด ลวงนะครับ
ยัง
อ๋อ ว้าว สงสัยจะสุกแล้ว น่าแล้วคุณผู้ชม เป็นไงกินได้ไหม กินได้ก็กิน กินไม่ได้ก็ต้องกิน แล้วเดี๋ยวเรามาดูเรามาเทสดู เรามาเทสดูกัน โอ้ถูกแล้ว นั่นแน่ถูกแล้ว
ชิมดูสิ
อืม
อร่อยไหม
ไอ้ไรนี่ ร่อยร่อยร่อย ถูกแล้วครับคุณผู้ชมครับ ลองหาทำกันดูแต่ต้องใช้เวลานะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ สำหรับคลิปนี้ เราลากันเพียงแค่นี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe กันด้วยครับ
ไปแล้วค่ะ